ครับผมวันนี้พบกับผมจอนนี
แม่งจอนนี่พูดอะไรกับเขาเนี่ยเล่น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 
่
สวัสดีครับผมกับผมจอนนี่และ
ลาวิวครับ
ในช่อง อ๋อไม่ใช่สิในรายการ
จอนนี่และลาวิวอะครับคิดไม่ออกเล่นเลยพูดกัน
สามารถติดตามได้ที่ช่องจอนนี่และช่องณัฐวุฒิประบุตรได้นะครับผม
ขอลองเล่น อะไรดี
เล่นด่านสุ่มดีกว่าครับคนดูจะได้มันไปด้วย
อีวอน ตอนนี้ลองเอาดาวกระจายเหมือนเราดิ เล่น
เอาจริงเดี๋ยว
ยางสว่าง
โอเคด่านหิมะนะฮะเอา เฮ้ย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  ตายแล้วนะทุกคนผมยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย
เล่นกูตลกว่ะอ่ะเลิกเลยตั้งเยอะ อะไร
เออ ตายอีกแล้วนะฮะทุกคน
อีกแล้ว จอก
โอเคด่านอันนี้
ดาวประสาท
โอ้ยกว่าจะอันนี้ได้แม่งเออ
ทะลุแม่งเลย ผู้ติดตาม
ผมมีผู้ติดตามแค่4คนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะฮะ
ไปแล้ว
ตายอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ
ไอ้โง่เด็กคนโง่
เราได้3คะแนนแล้วฮะนาวิว
ตายตาย ไม่ เอ้ย ตายแน่
โดนผม โอเคมา
เออ
ไม่ได้เลยงั้นเอาประมาณได้10คะแนน เอาหล่นแล้วหนึ่งโอเค
ไปดิ ตาย อีตายตาย ไอ้กระจอกอ๋อ เว้ย ตาย แก้แค้น
เฮ้ยตกตกตกเฮ้ย ตกเอ้ยเอ้ย เฮ้
ไอ้จอนนี่เล่นโคตรไก่นะครับ
ย
โอเค1-6
อ่ะ เฮ้ย ลาวิลแกล้งผมชัดๆเลยนี่
ตาย
ตอนนี้ผมได้แค่1คะแนนเองนะฮะ
มึงตูน
โอเคโอเคโอเค โอเค
แม่งจะตายเลย เลือดหูเหลือตั้งเยอะ คนมัน
งั้นผมขอโดดไปไกลดีกว่า
นั่ง
ไปแล้วบ๊ายบาย
กระจอก กินนมไปเหรอ เฮ้ย ตอด ต้นหัวชัดๆ ตายแน่
เอา
<laughs> อยู่ขึ้นสวรรค์
โอเคก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ผมไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะแพ้เด็กแค่7 ขวบเท่านั้นนะฮะ
ตายแน่
เดี๋ยวนะฮะโอ้ย ไอสัตว์
เรามาไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวโอเค แค่ตานี้ตาเดียวนะฮะผมจะแพ้เด็กอีกหรือไม่ไม่แพ้แน่นอนฮะ
ตายผู้ชนะบ้าง ตายผู้ชนะบ้าง
โอเคนะวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อน
ให้ อย่าเพิ่งให้คะแนนเท่ากันก่อน ถ้าถึง10คนนั้นโอ้ถ้าใครถึง11คนนั้นชนะ ให้คิดว่าถึง10อย่ารีบเข้าฆ่าผมดี
ให้มันตกอันนี้ไปสิ อะไร
ไม่มีไรแค่เลือดออก
นะฮะ
ไม่เดี๋ยว กระโดดลง ไปว่ายน้ำ
แบตเหลือ93แล้วผมต้องไปชาร์จแบตแล้วนะฮะ